เจริญพรโยมทั้งหลาย ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงอภิบาลคุ้มครองโยมทุกท่าน ให้มีความสุขกาย สุขใจ ปราศจากทุกโศก โรคภัย อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ขอให้แสงแห่งบุญส่องทางชีวิต ให้พบแต่สิ่งดีงาม ให้จิตใจสงบเย็น เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญาอันบริสุทธิ์ ขอให้การฟังธรรมในครั้งนี้ เป็นเหตุให้เกิดปัญญา เป็นทางแห่งความสว่างในใจ และเป็นแรงบุญอันประเสริฐ ที่เกื้อหนุนให้ชีวิตของโยมทั้งหลาย เจริญด้วยธรรม มั่นคงด้วยศีล และงดงามด้วยความเมตตา เจริญพร สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะสอนใจ เช้านี้ก่อนที่แสงแรกจะสาดผ่านหน้าต่าง ขอให้เราหยุดใจลงเพียงชั่วครู่ สูดลมหายใจเข้าอย่างรู้ตัว แล้วถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้เราจะเริ่มต้นอย่างไร ให้ชีวิตเต็มไปด้วยบุญ เพราะทุกวันใหม่ คือโอกาสแห่งการเริ่มต้นชีวิตอีกครั้ง และทุกการตื่นขึ้นมา หากเราทำด้วยใจสงบ ด้วยจิตที่ระลึกถึงความดี บุญจะเริ่มก่อเกิดขึ้นทันที โดยไม่ต้องรอให้ถึงวัด ไม่ต้องรอให้มีใครเห็น เพราะพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตที่บริสุทธิ์แม้ชั่วขณะเดียว มีอานิสงส์ใหญ่หลวงกว่าทานใด ๆ ในโลก คนจำนวนมากมักเข้าใจว่า บุญต้องได้มาจากการทำสิ่งใหญ่โต ต้องถวายของ ต้องไปวัด ต้องสวดมนต์ยาวนาน แต่แท้จริงแล้ว บุญเริ่มเกิดขึ้นได้ ตั้งแต่ขณะที่ใจเราน้อมสู่ความดี ตั้งแต่เราตื่นขึ้นมาแล้วคิดดี ตั้งใจไม่เบียดเบียนใคร ตั้งใจจะพูดดี ทำดี และมีเมตตาต่อชีวิตทั้งหลาย เพียงเท่านี้ ทางบุญก็เปิดแล้ว โดยไม่ต้องออกแรงแสวงหาที่ใดไกล เมื่อเราตื่นเช้าด้วยใจสงบ ใจเราจะคล้ายผืนน้ำใสสะอาด พร้อมสะท้อนแสงแห่งปัญญา พระพุทธเจ้าสอนว่า บุญไม่ได้อยู่ที่การกระทำภายนอก แต่อยู่ที่ความบริสุทธิ์ของเจตนา ดังนั้น หากเราตื่นมาด้วยจิตที่ไม่เร่งรีบ ไม่หงุดหงิด ไม่คิดร้าย ไม่ครุ่นถึงเรื่องวุ่นวายเมื่อวาน แล้วตั้งใจว่า จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด แม้เพียงยกมือไหว้ด้วยใจระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย บุญก็เกิดขึ้นแล้วในขณะนั้น บุญ คือพลังของจิตที่ผ่องใส คือแรงส่งที่คอยเปิดทางชีวิตให้ราบรื่น คือสิ่งที่คอยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรา โดยไม่ต้องร้องขอ เพราะใจที่สงบ ย่อมเป็นแม่เหล็กแห่งความดี เมื่อใจเป็นบุญ คำพูดเราก็เป็นบุญ การกระทำเราก็เป็นบุญ ทุกลมหายใจที่รู้ตัว จึงกลายเป็นพลังบริสุทธิ์ ที่ผลักชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง หลายคนมักถามว่า ทำไมบางคนทำบุญมาก แต่ชีวิตยังติดขัด พระพุทธองค์ตอบไว้ชัดว่า เพราะบุญภายนอก จะไม่งอกงามหากขาดบุญภายใน บุญภายใน คือใจที่รู้จักละ รู้จักวาง รู้จักให้อภัย และรู้จักตั้งอยู่บนสติ เพราะเมื่อใจเราสงบ ปัญญาจะเกิด และเมื่อปัญญาเกิด ชีวิตย่อมเห็นทางออกจากทุกๆอย่างได้อย่างชัดเจน ดังนั้น ในทุกเช้า ก่อนจะเริ่มต้นทำสิ่งใด ขอเพียงหยุดใจให้สงบสักนิด ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ตั้งเจตนาให้ดี อุทิศความปรารถนาดีต่อทุกชีวิต แล้วเอ่ยในใจเบาๆว่า วันนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีจิตที่สงบ มีปัญญา และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เพียงเท่านี้ บุญก็เปิดทางให้ชีวิตเราแล้วครับ
เมื่อใจสงบ สิ่งที่เคยเป็นปัญหาก็ดูเล็กลง สิ่งที่เคยเป็นทุกข์ก็ดูจางหาย เพราะบุญนั้นไม่ใช่เพียงพลังลึกลับที่อยู่ภายนอก แต่คือความผ่องใสในใจเรานี่เอง ใจที่สงบ คือใจที่ไม่ผลักสิ่งใดออกไป ไม่ดึงสิ่งใดเข้ามา แต่อยู่กับความจริงอย่างอ่อนโยน และเมื่อใจเราอยู่ในภาวะเช่นนี้ ทุกสิ่งรอบตัวจะค่อยๆเข้าที่เข้าทาง เพราะเรามองโลกด้วยใจที่ไม่ขุ่นมัว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ตั้งมั่นและบริสุทธิ์ ย่อมนำความสุขมาให้ ดังเงาที่ตามตัวไม่ห่าง คำตรัสนี้หมายความว่า ถ้าใจเราบริสุทธิ์ บุญจะติดตามเราทุกย่างก้าว ไม่ว่าจะทำสิ่งใด จะพูดสิ่งใด จะคิดสิ่งใด ล้วนมีแต่พลังแห่งความดีคุ้มครองอยู่เสมอ บุญไม่ได้วัดจากสิ่งที่เราทำมากหรือน้อย แต่วัดจากเจตนาที่เรามีในขณะนั้น เพราะแม้เพียงรอยยิ้มที่มอบให้ผู้คนด้วยใจเมตตา ก็มีอานิสงส์ยิ่งกว่าการถวายของมีค่าด้วยใจที่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อเราตื่นเช้าแล้วทำสิ่งเล็กๆด้วยใจดี เช่น แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ อธิษฐานขอให้โลกสงบ หรือระลึกถึงบุญที่เคยทำไว้ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นพลังละเอียดที่เรียกว่า บุญจากใจ ซึ่งคอยเกื้อหนุนชีวิตให้ราบรื่น เมื่อเราทำบ่อยๆ ใจเราจะเริ่มคุ้นกับความสงบ เราจะรู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ เหมือนแสงสว่างที่ค่อยๆฉายขึ้นจากภายใน ความวุ่นวายทางโลกภายนอกยังมีเหมือนเดิม แต่ใจเราไม่สั่นไหวเหมือนเดิมอีกต่อไป นี่แหละคือบุญเปิดทางชีวิตอย่างแท้จริง คนที่มีบุญภายในย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา คำพูดกลายเป็นมงคล การกระทำกลายเป็นเมตตา แม้เพียงเดินออกจากบ้านด้วยใจสงบ โลกก็เริ่มตอบสนองด้วยความอ่อนโยน เพราะธรรมชาติของบุญนั้นไม่ได้อยู่ในวัดเท่านั้น แต่อยู่ในทุกขณะของจิตที่ตั้งอยู่บนความดี บางคนอาจคิดว่าชีวิตที่ดีต้องอาศัยโชค แต่ในทางธรรม โชคแท้คือผลของบุญ และบุญเกิดขึ้นจากใจที่รู้จัก ไม่ทำชั่ว ทำดี และทำใจให้ผ่องใส นี่คือหลักธรรมสามขั้นที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ทำอาชีพอะไร อายุเท่าไหร่ หากตื่นเช้ามาด้วยใจสงบ มีสติ และตั้งเจตนาในทางดี นั่นคือการเริ่มต้นวันใหม่ บนเส้นทางแห่งบุญแล้ว ใจสงบ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหามา แต่คือสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เพียงแต่ถูกฝุ่นแห่งความคิดบดบังไว้ ทุกเช้าเมื่อเราฝึกใจให้หยุดนิ่ง หายใจอย่างรู้ตัว เรากำลังปัดฝุ่นออกจากจิต เพื่อให้แสงแห่งปัญญาและบุญที่มีอยู่แล้วภายในส่องออกมาชัดเจนขึ้น เมื่อบุญในใจเริ่มปรากฏ ทางชีวิตจะเปิดออกอย่างนุ่มนวล สิ่งที่เคยขัดข้องจะค่อยๆคลี่คลาย ผู้คนที่ควรเจอก็จะเดินเข้ามา โอกาสดีๆก็จะปรากฏ เพราะใจที่ผ่องใสย่อมสอดคล้องกับพลังแห่งความดีในจักรวาล เมื่อเราตื่นขึ้นมาในยามเช้า ช่วงเวลาที่โลกยังไม่เร่งรีบ แสงอาทิตย์ยังไม่แผดจ้า เสียงนกยังขับขานอยู่ปลายกิ่งไม้ นั่นแหละคือช่วงเวลาทองของจิตใจ เป็นช่วงที่บุญสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุด ถ้าเราเริ่มต้นวันด้วยจิตที่สงบ ด้วยความรู้ตัว ด้วยความตั้งใจจะทำสิ่งดีๆแม้เพียงเล็กน้อย ผลบุญที่เกิดขึ้นนั้นมากมายกว่าการไปวัดเป็นร้อยๆครั้งที่ใจยังรุ่นวายเสียอีก เพราะบุญแท้ไม่ได้เกิดจากสถานที่ แต่เกิดจากเจตนาแห่งใจที่บริสุทธิ์ อ่อนโยน และเต็มไปด้วยสติ ลองหลับตาเบาๆ สูดลมหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ข้าพเจ้ามีเมตตา มีสติ มีใจสงบ และพร้อมจะส่งต่อความดีให้ผู้อื่น เพียงเท่านี้ใจเราก็เริ่มสว่าง คลื่นพลังแห่งบุญก็เริ่มหมุนวนอยู่รอบตัว เหมือนแสงอ่อนๆที่โอบอุ้มชีวิตให้เบาสบาย เมื่อใจมีเมตตา ทุกคำพูดก็กลายเป็นธรรมทาน เมื่อใจมีสติ ทุกการกระทำก็กลายเป็นบุญ แม้เพียงการยิ้มให้คนแปลกหน้า การให้อภัยคนที่ทำผิด หรือการอวยพรให้ใครสักคนมีวันที่ดี ล้วนคือการสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ในชีวิตประจำวัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการรู้จักตนเองในทุกขณะ เมื่อเรารู้ว่าจิตเรากำลังคิดดีหรือคิดร้าย ใจกำลังอ่อนโยนหรือแข็งกร้าว เราจะเริ่มเห็นความจริงของชีวิต และนั่นแหละ คือการภาวนาอย่างแท้จริง ไม่ต้องรอให้มีเวลาว่าง ไม่ต้องรอให้มีพิธี แค่หมั่นสังเกตใจ หมั่นปรับใจให้สงบอยู่เสมอ บุญจะค่อยๆเติบโตในทุกลมหายใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ตั้งมั่นในกุศล ย่อมเป็นแหล่งกำเนิดแห่งบุญอันไพศาล เพราะฉะนั้น หากเราตื่นเช้ามาด้วยใจที่เบิกบาน พร้อมจะทำดี พร้อมจะให้อภัย พร้อมจะวางสิ่งที่ถ่วงใจ เราก็กำลังเปิดทางบุญให้ไหลเข้ามาในชีวิตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ต้องรอให้โลกยกย่อง ไม่ต้องรอให้ใครเห็น เพียงแค่เรารู้ว่า จิตเรากำลังสว่าง ก็เพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งบุญ เพราะบุญไม่ได้อยู่ในเสียงสวดเท่านั้น แต่อยู่ในความเงียบที่รู้ตัว ไม่ได้อยู่ในการกราบไหว้เท่านั้น แต่อยู่ในใจที่นอบน้อมต่อความดี และไม่ได้อยู่ไกลในวัดวา แต่อยู่ใกล้เพียงแค่เรามีใจสงบในยามตื่นเช้า บุญก็เริ่มเกิดขึ้นแล้ว อย่าประมาทช่วงเวลานี้เลยนะครับ เพราะเช้าแต่ละวันคือโอกาสใหม่ของจิต คือบทเริ่มต้นแห่งชีวิตที่เราสามารถเลือกได้ว่า จะเดินไปในแสงหรือในเงา และถ้าใจเราเลือกแสง เลือกเมตตา เลือกสติ ทุกย่างก้าวของเราก็จะกลายเป็นการเดินบนเส้นทางแห่งบุญอย่างแท้จริง เมื่อเรารู้แล้วว่าบุญเริ่มต้นจากใจที่สงบ ช่วงต่อไปของการปฏิบัติก็คือ การรักษาใจนั้นไว้ให้ต่อเนื่องตลอดวัน เพราะใจคนเรานั้นเปลี่ยนได้ทุกขณะ ตอนเช้าอาจสงบ ตอนสายอาจฟุ้งซ่าน ตอนบ่ายอาจโกรธ ตอนเย็นอาจเศร้า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้มีปัญญาต้องรู้เท่าทันจิตในทุกอารมณ์ ไม่ใช่เพียงรู้ตอนดีใจหรือสงบเท่านั้น แต่ต้องรู้แม้กระทั่งตอนที่ใจไหว ตอนที่ใจทุกข์ ตอนที่ใจแอบหวั่นไหวต่อคำพูดของใครบางคน
นั่นแหละคือจุดที่บุญแท้เริ่มก่อเกิดอย่างลึกซึ้งที่สุด เพราะการรู้ทันใจในยามทุกข์ คือการตัดวงจรแห่งกรรมที่กำลังจะเกิด เมื่อเรารู้ทันอารมณ์โกรธก่อนมันจะระเบิด นั่นคือบุญ เมื่อเรารู้ทันความคิดที่อยากพูดร้าย แล้วเลือกเงียบด้วยเมตตา นั่นคือบุญ เมื่อเรารู้ทันความฟุ้งซ่าน แล้วกลับมาสงบหายใจอย่างรู้ตัว นั่นคือบุญ บุญทั้งหมดนี้ไม่ต้องอาศัยวัด ไม่ต้องอาศัยเครื่องบูชาใดๆ แต่อาศัยเพียงใจที่ตื่นรู้อยู่เสมอ ในยามเช้า ก่อนออกจากบ้าน ลองตั้งจิตอธิษฐานสั้นๆว่า ขอให้วันนี้ ข้าพเจ้ารักษาใจได้ดี ขอให้ทุกคำพูดเป็นเมตตา ขอให้ทุกการกระทำเป็นประโยชน์ ขอให้ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความรู้ตัว ถ้าเราทำได้จริง ทุกย่างก้าวของเราก็กลายเป็นการภาวนา ทุกสถานที่ที่เราไป ก็กลายเป็นวัดในใจ และทุกคนที่เราเจอ ก็กลายเป็นครูที่มาสอนให้เราเข้าใจตนเอง อย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆในชีวิตเลยนะครับ เพราะในความเล็กนั้นแหละ มีบุญใหญ่อยู่ เช่น การเก็บขยะเล็กๆจากทางเดินโดยไม่ให้ใครเห็น การเว้นจากการพูดโกหกแม้เพียงเล็กน้อย การให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเรา สิ่งเหล่านี้คือการสร้างบุญที่ละเอียด เป็นบุญที่เกิดจากปัญญาและความเมตตาร่วมกัน บุญที่ไม่ต้องรอผล แต่จะค่อยๆส่งแรงดีกลับมาในใจเราเสมอ และเมื่อเราทำบุญเช่นนี้ได้ทุกวัน ใจเราจะค่อยๆเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว จากใจที่เคยเร่าร้อน จะเริ่มเย็นลง จากใจที่เคยอยากได้ จะเริ่มรู้จักพอ จากใจที่เคยโกรธง่าย จะเริ่มให้อภัยได้เร็ว และจากใจที่เคยวุ่นวาย จะเริ่มนิ่งสงบอย่างมีแสงแห่งปัญญา เพราะสุดท้ายแล้ว การทำบุญที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงให้สิ่งของ แต่คือให้ใจที่อ่อนโยนกับโลก ให้สติที่ไม่หลงไปตามอารมณ์ และให้เมตตาแก่ทุกชีวิตที่เราได้พบเจอ แม้เพียงการส่งความปรารถนาดีเงียบๆ ให้คนที่กำลังทุกข์ ก็เป็นบุญที่มีอานุภาพยิ่งใหญ่ มากกว่าการถวายของใหญ่โตเสียอีก และนั่นเองคือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า บุญที่เกิดจากใจสงบ มีอานิสงส์สูงสุด เพราะใจสงบคือประตูแห่งปัญญา และปัญญานั่นเอง คือแสงที่นำพาเราพ้นจากความมืดของความหลง ถ้าใจเราสงบได้ในทุกเช้า ชีวิตทั้งวันก็จะสว่างไสวด้วยบุญและปัญญาอย่างแท้จริง
เมื่อเราฝึกตื่นเช้าด้วยใจสงบ รักษาใจดีไว้ตลอดวัน เราจะเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังของบุญที่ค่อยๆแผ่ซ่านในชีวิตจริง ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่เป็นสิ่งที่จับต้องได้ในทุกวันของชีวิต
คนที่เคยพูดร้ายเราวันหนึ่งจะเริ่มอ่อนโยนลง สิ่งที่เคยติดขัดในงานจะเริ่มคลี่คลายอย่างไม่รู้สาเหตุ สุขภาพใจที่เคยเหนื่อยล้าจะเริ่มเบาสบายเหมือนยกภูเขาออกจากอก ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะบุญกำลังทำงานอย่างเงียบๆด้วยพลังของใจที่เปลี่ยนไป เพราะเมื่อใจสงบเราจะมองโลกด้วยแว่นใหม่ ปัญหาที่เคยใหญ่จะดูเล็กลง คำพูดที่เคยแทงใจจะกลายเป็นเพียงเสียงลมผ่าน คนที่เคยขัดแย้งจะกลายเป็นผู้ที่มาสอนให้เราเข้าใจความอดทน สิ่งที่เราเคยกลัวจะกลายเป็นบทเรียนแห่งการเติบโต นี่แหละคือบุญที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนทิศ จากความมืดเป็นความสว่าง จากการวนเวียนในทุกข์เป็นการก้าวสู่ความพ้นทุกข์อย่างค่อยเป็นค่อยไป มีคนจำนวนไม่น้อยที่เข้าใจว่า บุญต้องมาพร้อมพิธี ต้องมีเครื่องบูชา ต้องมีเวลามาก แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธองค์สอนว่า บุญคือการทำจิตให้ผ่องใส ถ้าเราทำได้แม้เพียงไม่กี่อึดใจในยามเช้า ผลนั้นยิ่งใหญ่กว่าการทำพิธีใด ๆ เพราะจิตที่ผ่องใสจะส่งแรงสั่นสะเทือนถึงทุกการกระทำทุกคำพูด และทุกการตัดสินใจของเรา เมื่อใจใสคำพูดจะนุ่มนวล การกระทำจะอ่อนโยน และทุกก้าวจะเต็มไปด้วยเมตตา ลองสังเกตดูเถิดครับ คนที่มีบุญจริง ๆ มักต้องพูดมาก แต่อยู่ใกล้แล้วเรารู้สึกอบอุ่น สงบและสบายใจ เพราะใจเขาเปล่งพลังแห่งเมตตาออกมาโดยธรรมชาติ และนั่นไม่ใช่เพราะเขามีทรัพย์มาก แต่เพราะเขาฝึกใจให้สงบทุกเช้า ไม่ว่าจะสวดมนต์ ภาวนา หรือเพียงแค่ตั้งสติในลมหายใจ เขากำลังสร้างบุญที่สูงส่งที่สุด บุญแห่งการรักษาใจให้ผ่องใส บางคนอาจสงสัยว่าทำไมเราทำดีแล้วบางทียังไม่เห็นผล ทำไมคนที่ไม่ดีดูเหมือนมีความสุขกว่า คำตอบคือ บุญไม่ได้ทำงานในรูปแบบเร่งด่วนเหมือนผลประโยชน์ทางโลก บุญคือพลังละเอียด เหมือนน้ำที่ค่อยๆซึมเข้าสู่ดิน ช่วงแรกอาจยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ดินนั้นจะอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์จะงอกงามเอง ใจเราก็เช่นกัน เมื่อเรารักษาใจสงบทุกเช้าอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งบุญจะผลิบานในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด ทั้งในโอกาส ความสุข และความสงบที่เกิดจากภายใน และเมื่อถึงวันนั้นเราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า สิ่งเล็กๆ ที่เราทำทุกเช้า การนั่งนิ่งอย่างรู้ตัว การอธิษฐานด้วยใจเมตตา การยิ้มให้โลกโดยไม่มีเงื่อนไข ทั้งหมดนั้นคือบุญใหญ่ ที่ค่อยๆ เปิดทางชีวิต ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง อ่อนโยน และเต็มไปด้วยแสงแห่งธรรม
คุณผู้ฟังทุกท่านก่อนจากกันในวันนี้ ขอให้เราหยุดนิ่งอีกสักครู่ หลับตาเบาๆ แล้วหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว รู้ว่าใจของเรากำลังสงบ รู้ว่าเรากำลังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้อย่างแท้จริง และรู้ว่าบุญกำลังเกิดขึ้นในทุกลมหายใจที่มีสติ
สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ไม่เคยเก่าเลยครับ เพราะธรรมะคือความจริงของใจ และใจที่สงบคือประตูแห่งบุญทั้งปวง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีสิ่งของใดในมือ ถ้าใจคุณสงบ เมตตา และรู้ตัวอยู่เสมอ คุณก็กำลังสร้างบุญใหญ่อย่างที่สุดแล้ว ตื่นเช้ามาเถอะครับ ด้วยใจที่สว่าง ด้วยสติที่พร้อม และด้วยความเมตตาที่อ่อนโยน ลองยิ้มให้โลก ให้อภัยคนที่เคยทำร้าย อวยพรให้ทุกชีวิตได้พบแสงสว่าง แม้เพียงคิดดีในใจ โดยไม่พูดออกมา นั่นก็เพียงพอให้พลังบุญ เคลื่อนไหวไปในทุกทิศทาง โลกที่ใจเรามองเห็น จะค่อยๆเปลี่ยนจากความหม่นเศร้า เป็นความอ่อนโยนและสงบงาม ขอให้ทุกเช้าของคุณ เป็นเช้าที่มีแสงแห่งบุญโอบอุ้ม ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณ เต็มไปด้วยเมตตาและสติ ขอให้ใจของคุณ สว่างไสวอยู่เสมอไม่ว่าจะเผชิญเรื่องใดในชีวิต และขอให้บุญที่คุณได้สร้างในวันนี้ เป็นแรงหนุนให้ชีวิตคุณเดินไปในทางที่งดงาม พบแต่สิ่งดีๆทั้งในทางโลก และทางธรรม ถ้าคุณรู้สึกสงบในใจแม้เพียงนิด แปลว่าธรรมะได้สัมผัสหัวใจของคุณแล้ว ขอให้รักษาความสงบนั้นไว้ และจงทำให้มันงอกงามขึ้นในทุกเช้า ทุกวัน ทุกลมหายใจ เพราะบุญแท้ไม่ได้อยู่ในพิธีใด แต่อยู่ในใจที่รู้จักรัก รู้จักให้อภัย และรู้จักอยู่กับปัจจุบันอย่างมีเมตตา ขอให้บุญจากการฟังธรรมในวันนี้ ส่งผลให้ชีวิตของคุณ และครอบครัวเต็มไปด้วยความสุข ความปลอดภัย ความสมปรารถนาในสิ่งที่ดีงาม ขอให้แสงแห่งธรรมคุ้มครองใจคุณในทุกยาม และหากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีคุณค่า อย่าลืมแบ่งบุญนี้ต่อไป ด้วยการกดติดตาม กดแชร์ หรือส่งให้คนที่คุณรัก ได้รับแสงแห่งธรรมร่วมกันนะครับ ขอให้คุณมีวันที่สงบ ใจที่ผ่องใส และชีวิตที่เบิกบานด้วยบุญในทุกเช้า สาธุครับ